รีวิวเคาน์เตอร์เตาใบโปรด รุ่นนี้ใช้ทำกับข้าวทุกวัน ยืนทำกับข้าวได้หลายเมนู เป็นเตาที่ใช้แล้วยืนทำกับข้าวได้สบายมาก ไม่ต้องก้มให้เมื่อยด้วย เพราะเป็นเตาไซส์มาตรฐาน คนตัวสูงหรือตัวเล็กก็สามารถใช้งานได้ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นงานปูน ไซส์กลาง แก๊สหนึ่งหัว ถ่านหนึ่งหัว สีเทา ปูหน้าด้วยกระเบื้องสีขาว ทำกับข้าวพร้อมกันทีเดียวสองเตาได้ไม่เกิดอันตราย ส่วนหัวแก๊สเป็นรุ่น KB5 ทำกับข้าวได้รวดเร็วทันใจมาก รุ่นนี้มีหัวล่อกับหัวเร่งให้ปรับ เมนูที่เราทำวันนี้จะเป็นเมนูแกงป่า ตอนถ่ายคือหอมมาก ใช้เวลาทำไม่กี่นาทีคือสุกแล้ว บอกเลยว่ารวดเร็วทันใจแน่นอน ส่วนเตาถ่านร้านนี้เป็นเตาถ่านประหยัดพลังงาน ประหยัดก้อนถ่าน ต้มตุ๋นเหมาะมากๆ เติมถ่านรอบเดียวอยู่ได้หลายชั่วโมง ถ้าเตาถ่านไฟแรงเกินไป ก็สามารถนำขี้เถ้าจากช่องด้านล่างแบบนี้ มาโปะทับด้านบนก้อนถ่านให้ไฟเบาลงได้ วิธีนี้ใครทำเหมือนกันบ้าง บอกเลยได้ผลแน่นอน ใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาที่สวยและแข็งแรง อายุการใช้งานก็นาน แนะนำที่นี่เลยค่ะ ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณ ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะ ใครที่กำลังจะแต่งสวน แต่งบ้าน แต่งห้องครัว มาที่นี่ครบจบแน่นอน ภายในร้านยังมีสินค้าให้เลือกมากกว่า 60 แบบ มีทั้งแบบใช้แก๊ส ใช้ถ่าน ใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ มีซิงค์ล้างจานให้เลือกแบบหลุมเดียวและสองหลุม ใครอยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอน เพราะมีบริการจัดส่งทั่วไทย ทางขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง อยากได้เคาน์เตอร์เตาที่ดีไซน์สวยและทันสมัย มาที่นี่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ สวยครบจบด้วยงบไม่บานปลาย